กระบะ 4 ประตู เกียร์ออโต้แถมยังเป็น 4 wheel ด้วย พวงมาลัย Paddle Shift มีให้ครบหมด Blind Spot EyeSight มีมาให้ครบหมดเลย มี auto start stop ให้นะ diff lock ล้อเป็นไฟฟ้า โซน่าเบรก นะครับ การออกเลน ตัววิทยุมี map มาให้เลยจากโรงงาน แอร์เป็นระบบ dual แล้ว ปรับซ้ายปรับขวาเนี่ยพร้อมกันได้เลยหรือจะปรับแยกกันก็ได้ อย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้แล้วยังเป็น4 wheel ด้วย นะครับผมเนี่ยเข้าสู่ตลอดทุกระยะการใช้งานเลยนะผมรถเพิ่งเข้ามาเลย และเป็นรถที่เจอเจ้าของเองไม่ได้ซื้อจากการประมูลเข้ามา แปลว่าอะไร เปิดราคาแม่งก่อนเลยดีกว่า เพราะมันเล้าแน่นอน 499,000 บาทพอนะครับผมกับกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้แถมยังเป็น4 wheel นั่นเอง มองเห็นเปล่ามาแล้วนะครับผมกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้แถมยังเป็น4 wheel ด้วย วันนี้นะครับเราพามาอยู่กับ Mitsubishi Triton นะครับผมโฉมหน้าเนี่ยเป็นโฉมหน้าปี 2019 แล้วเรียบร้อย ตัวนี้เป็นปี 2019 นะครับผม จด 2020 Mitsubishi Triton ET Premium 4 Wheel นั่นเองนะครับผมกับตัวรถที่ต้องบอกว่าเปิดราคาแม่งก่อนเลยดีกว่า เพราะมันเล้าแน่นอน 499,000 บาทพอนะครับผมกับกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้แถมยังเป็น4 Wheel นั่นเองนะครับผม 499 เดี๋ยวเก็บให้นะผมรถเนี่ยเข้าสู่ตลอดทุกระยะการใช้งานเลยนะผมรถเพิ่งเข้ามาเลย และเป็นรถที่เจอเจ้าของเองไม่ได้ซื้อจากการประมูลเข้ามา แปลว่าอะไร ไม่มี VAT นะจ๊ะรถซื้อสดได้สบายมากๆ ไมล์230,000 กิโลเมตร แต่ไม่มีผลครับ เพราะว่าเข้าสู่ตลอดทุกระยะการใช้งาน ผมบอก 499 ใช่ป่ะ ที่หน้าร้าน 559 นะครับผมใครเห็นที่วิดีโอนี้นะครับผมเอาไปแค่ 499 พอนะผมกับ 4 wheel drive นะครับผมที่มี diff lock ไฟฟ้าให้จากโรงงาน ชุดแต่งต่างๆ มีมาให้ครบหมดเลย กล้องถอยมีมาให้พร้อมนะครับผมกับเครื่องยนต์ใหม่ Clean Diesel นั่นเอง สวยนะ รถสวยๆ เดิมๆนะครับผมไม่มีการขนหนักอะไรมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับผมสวยงามดีพร้อมและไม่มีชนเลย ไม่ต้องเชื่อนะ เรื่องการชนไม่ชน เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันเลยดีกว่า รถขายราคาแค่ 499 เนี่ย เอารถชนมาแอบขายหรือเปล่า พาไปชมกันเลยครับ มากับความรวดเร็วของ DID ของเขากับไททันนะครับผมที่มีเทอร์โบมาให้เลยจากโรงงาน ตัวรถเนี่ย แม้จะไม่ปูดปาดเหมือนแบรนด์หลักนะ แต่เวลาได้ขับขี่แล้วอะรู้สึกถึงความแบบนุ่มเกาะถนน ดูสิ 499 เดิมไหมเดิมเป๊ะๆนะครับผม mark เห็นเปล่า เดิมหมดเลยนะครับผมทุกสัดส่วนนะครับผมตัว L เห็นชัดๆนะครับผมตัวรถไม่มีการแกะแม้แต่แก้มก็ไม่แกะ บ่าในทุกอย่างเดิมหมดฝาไม่เคยแกะใดๆทั้งสิ้นบ่าในเดิมนี่ดู mark ไงนู่นเห็นป่ะเดิมเดิมทุกสัดส่วนนะครับผมปีกปลายฝาต่างๆ เดิมหมดไม่มีการแก้งานนะผมออกมาจากโรงงานอย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับผมตัวรถเนี่ย ได้เดิมได้สวยเลยนะครับผมขายกันแค่ 499 เท่านั้นเก็บสีให้ด้วยนะเพราะว่าหลังจากรีวิวอันเนี้ย ผมจะส่งทำสีเลยนะใครเห็นก็ให้ผลประโยชน์ให้ไปนะครับผมกับราคาที่เราบอกว่าเราแน่นอนเดิมๆหมดสติ๊กเกอร์มอกของมิตซูอยู่ครบบาร์ในซอกในเดิมหมดนะครับผมไม่มีการแกะแก้อะไรเกิดขึ้น mark เห็นชัดๆนะครับผมตัว R เห็นครบๆ mark อยู่ mark อยู่ mark อยู่ครบหมดรถสวยไม่มีการโดนแน่นอนนะครับผมได้เนี่ยสวยเป๊ะนะครับเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อว่าสวยเท่าที่คุยหรือเปล่าแต่ว่าคันนี้รับรองว่าสวยจัดแน่นอนกับราคาต้องบอกว่าโดนเลยนะโดนแน่นะใครติดตามอยู่กับตัวนี้นะครับผมไม่มีเห็นแน่นอนกับราคาที่ผมบอกไปนะผมจัดการให้เป็นแบบว่า โปร7 เดือน 7 <laughs> เกี่ยวปะวะ <laughs> จัดไปนะครับผมเอาแบบว่าสวยๆโดนๆกันไปนะ เราซื้อเจ้าของนะครับผมบ้านนี้เราเคยซื้อเขาแล้วด้วยคันนี้ก็สวยเหมือนเดิมนะครับ แก้มในต่างๆไม่มีโดน ไม่มีโดนนะครับผมประตูเป็นไง ไม่ขาย ไม่ขายนะครับผมตัวรถไททันไม่มีแผ่นเพจนะมีติ๊กเกอร์ให้นะครับผมว่า VIN number อะไรอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ปึ้งกระดุมงูจัดไปเลยสวยๆใสๆแน่นอนนะครับผมรถไม่มีการพลิก ตะแคงคว่ำมาก่อน ตัวรถและ body เนี่ยสวยเดิมเลยแถมอะไรทุกชิ้นเนี่ย เปลี่ยนที่ศูนย์มิตซูมาตลอดทุกระยะการใช้งานเลยเราซื้อเขาเนี่ยมาเป็นคันที่2นะบ้านนี้ไม่เข้าอู่นอกเลยอะซื้อแบรนด์ไหนเข้าศูนย์ตลอดเป็นผมก็ชอบนะเพราะว่าเราได้อะไหล่แท้หมดทุกชิ้นนะและศูนย์ทำให้ตลอดหมดเลยพวกของลงของเหลวต่างๆเนี่ยศูนย์เป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดดูแลรักษาดีมากไม่มีการชนอะไรเกิดขึ้นนะครับผมประตูต่างๆเดิมหมดทุกสัดส่วน ไม่มีการเปิดชนบ้านอะไรมาก่อนนะเดิมๆเป๊ะๆหน้าไม่โดนหลังไม่ต้องคุยนะ ไม่มีการโดนเกิดขึ้นนะผมเดิมๆจากโรงงาน GT Premium 4 Wheel นะครับผมปี 2019 จด 2020 ที่อื่นขายเท่าไหร่ผมไม่รู้อะเอาไปแค่ 499,000 บาทพอ 4 Wheel นะครับเกียร์ออโต้นะครับ4ประตูนะครับแต่ต้องบอกว่าแบรนด์เนี่ย Option เนี่ยล้นแต่สิ่งที่มันปิดบังไม่ได้คือความสวย นะครับต้องสวยนะ ไม่ใช่เอามาขาย 499 รถเน่าๆรถชนหนักพลิกคว่ำตะแคงอะไรมาขายไม่ได้นะครับ รถเดิมๆนะ mark เดิมๆอยู่ครบหมดฝาเฝอไม่ไขเคยขนหนักไหมปึ๊บ ไม่เคยขนหนักนะครับผมไม่เคยขนพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามันจะเป็นสนิมกับพวกของทะเลอะไรเงี้ยไม่มีเกิดขึ้นเดิมยังไม่ล้างเลย นะเดี๋ยวขออนุญาตจบตรงนี้เดี๋ยวไปอู่สีเลยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานไม่มีการแก้ไขงานเกิดขึ้นไฟท้ายไม่มีการแตกใดๆเกิดขึ้น ทางสองข้างไม่มีการแตกใดๆเดิมๆเลยบานซ้ายหลัง เดิมๆเช่นกันนะผมไม่มีการชนใดๆเกิดขึ้น รถต้องสวยนะไปจัดใครชอบก็เบอร์เดิมเลยนะครับผมไม่ใช่ราคา 559 นะ เอาไปแค่ 499 พอ เห็นจากคลิปนี้ 081 ครับ 619 6377 ครับผมปอมต้องมีครับ รับสายเองทุกข้อความนะ กับทุกช่องทางที่ซุปเปอร์พี รถมือ 2 นะครับผม หน้าจอนะ add เข้ามาได้เลยนะครับผม ผมยินดีนะส่งรูปให้ หรือจะขอ location ผม หรือจะส่งรูปรถพี่อ่ะจะมาตี turn อะไรก็แล้วแต่นะครับผม ติดต่อทางนั้นก็คือจะสะดวกมากเลยนะ เดิมเดิม mark เห็นชัด mark เห็นชัด ทุกอย่างจุดตัดคมๆ รถสวยใสเดิมดีพร้อมไม่มีการแก้งานสีเดิมจากโรงงานจุดตัดคมๆ แก้มด้านในไม่มีการไขใดๆเกิดขึ้นนะครับผม ไม่มีการไขใดๆ ทั้งบนและล่างรวมถึงกระดูกงู ไปเดิมๆนะครับผม ต้องบอกว่าใครหาอยู่เนาะอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะผมลดราคาไม่ถึง 500,000 บาท ได้กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้แถมยังเป็น 4 wheel อีก เดี๋ยวก่อนขับนะ ไปดูรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของ option กันดีกว่า ว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้ option อะไรเรามาบ้าง เริ่มมาคือตัวรถเนี่ยไม่มีใช้กุญแจไขอีกต่อไปแล้วนะ แต่ถ้าเป็นกรณีฉุกเฉินทำได้นะ เกิดแบตหมด เปิดรถไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมีตัวบิดปึ้งออกมาให้อยู่นะครับ ตัวรถเป็นระบบ keyless แล้วเรียบร้อย หมายความว่าเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย หูกระจกครับไฟฟ้า ไฟหน้าเป็นแบบพวกลูกแก้วอะปรับขึ้นปรับลงได้ มีการยกรถ มีการลื่น มีอะไรครบหมด เบาะไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัยถ้าใส่มีคนรู้เลยว่าเหมือนปาเจโร่ไปเลยนะครับผมแถมยังมีนี่ด้วย เขาเรียกว่าblind spot EyeSight มีมาให้ครบหมดเลยพวงมาลัย paddle shift มีให้ครบหมด นะผมสำหรับตัวนี้นะครับผมแถมตรงกลางเนี่ยมี auto start stop ให้นะ diff lock ล้อเป็นไฟฟ้านะครับผมสั่งเลยตัวคนขับเลยนะครับผมโซน่าเบรก นะครับ การออกเลน USB อะไรต่างๆ มีให้ครบหมดเลยจริงๆนะครับผมรวมถึงตัววิทยุมี map มาให้เลยจากโรงงานแอร์เป็นระบบ Dual แล้ว ปรับซ้ายปรับขวาเนี่ยพร้อมกันได้เลยหรือจะปรับแยกกันก็ได้ เป็นระบบ Dual อย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้และยังเป็น 4 wheel ด้วย นะครับผม รู้สึกแตกต่างแบรนด์เจ้าตลาดอยู่แตกต่างในทางที่ดีด้วย รู้สึกถึงความนุ่มหนึบในถนนนะกับอะไรหลายอย่างนะ แล้วที่สำคัญคือรู้ป่าวว่าค่าตัวมันเท่าไหร่ ในวิดีโอนี้นะ ไม่ต้องไปคุยที่อื่นเลยแล้วกันนะ เอาไปแค่ 499,000 บาทพอ มาดูแล้วกันผมจะตั้งหน้าร้านอ่ะ 549 แต่ใครไปตรงนี้เอาไปแค่ 499 พอ หลังจากวันนี้ผมจะส่งทำสีแล้วนะครับผมไม่เป็นไรขายราคานั้นนะครับเกเตอร์อะไรเนี่ยมีมาครบหมดเลยนะครับผมพวงมาลัย multifunction ทุกอย่างต้องบอกว่าเป็นปาเจโร่เลยดีกว่า Paddle Shift ทุกอย่างกล้องมองข้าง นะครับผมทุกอย่างครบหมดเลยอะ EyeSight มีมาครบหมดจริงๆนะผมบอกแล้วว่าไม่มีการกักเลยเป็นกระบะ ไม่ใช่เป็น PPV แต่เขาก็ไม่กักอะไรเลยนะผมสำหรับแบรนด์นี้ นะครับ ที่ขายราคานี้ body สวยเป๊ะอย่างที่เห็นไปนะผมติดแค่อย่างเดียวเลยคือเลขไมล์นะครับแต่เราขายความจริงนะ ไม่มีการกลับกรอไมล์เกิดขึ้นนะครับผมเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะการใช้งาน ตัวรถนะครับผมมันปี 2019 จด 2020 หน้า change เราอย่างที่เห็นไปนะครับผมแต่มันไม่ change ชนโลงอ่ะเพราะว่าตัวชนโลงตอนนี้มันเปลี่ยนหน้าไปอีกหน้าแหละแต่คือเป็นหน้า change แล้วก่อนโฉมใหม่โฉมเดียวเองใหม่เยอะก็จริงแต่ว่าดูแลรักษาดีมากเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะความหมายคือไม่ว่าอะไรจะเสียเนี่ยเขาเบิกศูนย์แล้วดูรถเนี่ยมันโทรมไม่ไหนมันก็ไม่ได้โทรม นะ หัวกงหัวเกียร์ลาย Kevlar อะไรต่างๆยังดูสวยงามเลยใครมองหาอยู่นะกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้4 wheel กับแบรนด์ที่บอกว่าไว้ใจได้เลยจริงๆนะผมกับแบรนด์นี้นะครับผมปี 2019 2020 ย้ำอีกทีนึงเป็นตัว GT Premium 4 Wheel นะครับผมเอาไปแค่ 499,000 บาทพอจะจัดจะสดได้ทั้งสิ้นแล้วก็แถมไม่มีแวตด้วยพอรถซื้อเจอเจ้าของมาเองเราเพิ่งมาส่งเมื่อวานเดี๋ยวลองดู โคตรนิ่ง ภาษีเพิ่งไปต่อเพิ่งขับไปต่อภาษีมา
อืม
โคตรนิ่ง มันขับแล้วมันรู้สึกถึงความแตกต่างได้จริงๆนะเว้ย
อืม
กับแบรนด์อื่นๆนะเวลาแบบเข้าโค้งถ้าถามว่าสู้กับฟอร์ดสบาย
ก็จริง
ลักษณะการขับจะคล้ายๆฟอร์ดเลยสำหรับผมนะ
อืม
จะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่า
แต่ไม่ค่อยเห็นกระบะที่ให้ option เยอะขนาดนี้
นะ
อืม
option มันเยอะจริงสำหรับมิตซูนะไม่เคยกักเลยตัว top คือตัว top ของจริง
สบาย
อย่างเดียวที่ไม่เหมือนฟอร์ดก็คือสูงไม่เท่าฟอร์ดมันชอบทำสูงกว่าปกติ
ใช่ใช่
อย่างเดียวที่ไม่เหมือนนอกนั้นผมว่าแบบเหลือๆว่ะเดี๋ยวไปโดนกันนะน้องแมวเขาถ่ายรูปให้ดูรอบคันกับวันที่ยังไม่ทำสีนะไม่น่าเกิน7วันอ่ะเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเจอกันใครจะมาจัดไฟแนนซ์รอก็มาได้เลยเบอร์เดิมเลยนะ081ครับ6196377นะครับผมปอมซูพีครับรับสายเองทั่วความทุกช่องทางที่ซูพีรถมือสองรวมถึงนะหน้าจอนะครับ add เข้ามาได้เลยจะขอรูปเพิ่มเติมขอ location มาชมรถหรืออยากให้ส่งรถเลยที่บ้านก็ว่ามาผมบอกว่ารถอะโคตรมีเสน่ห์ถึงแม้ไมล์มันจะเยอะนะแต่ผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนและ body สวยจัดๆแถมยังเข้าสู่ตลอดทุกระยะการใช้งานเลยสวัสดีครับ